ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Muscle ตัวเว วันนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่สะใจผมอย่างยิ่งครับแล้วก็สะใจ เอฟ ซี หลายๆคนแน่นอนที่ชอบเรื่องความซาดิสเรื่องของพละกำลังวันนี้พี่วิทย์ได้มีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งอยากจะมาท้าเออหลายๆคนไม่ใช่คนเดียวที่สตู mymatenate วันนี้มีโอกาสดีที่ผมได้มาเยือนที่สตูน้อง mymatenate อีกครั้งหนึ่งก็อยากจะทำคอนเทนต์ท้าดวลขอท้าหลายๆคนเนี่ยเข้ามาต่อยท้องผมเรียงคิวเข้ามาเลยต่อยจนกว่าจะเหนื่อยหรือต่อยจนกว่าผมจะยอมแพ้ดูที่ว่าผมจะทนได้กี่นาทีเดี๋ยวมาทดสอบกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมาขอเชิญพบกับแขกรับเชิญว่าจะมีใครบ้างขอเชิญเฮียย่งขอเชิญ Coach nay และที่สำคัญคือน้อง mymatenate โอ้ย
ต่อยเลยไงก็บอกให้ต่อย
ยังดิ ขอแนะนำตัวกับทางช่อง Big Muscle โกเวด้วยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
อ้าว
ใส่นวมกันเป็นแถวเลย
พี่ยงส่งต้องถามพี่แล้ว
วันนี้ผมห้าวครับจริงๆแล้วห้าววันอยากเจ็บหน้าท้องก็เลยขอ
ต่อยตรงไหนต่อยตรงไหน
ต่อยท้องได้หมดเลย
ได้
ท้องให้หมดนะ
ห้ามต่ำกับห้ามสูงนะ
เอาตรงไหนชี้ชี้ชี้
แล้วข้างข้างข้างได้ไหม
นี่ ข้างๆอย่าเลย
อ่าโอเค
ตรงไหนตรงนี้นะ
เออตรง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 เอาเอาแบบเรียงคิว
ตรงตรงนะโอเคได้
ได้
ตอนหนึ่ง
ได้
พูดเรียงคิวมันยังไงนะ
เออ
ได้พร้อม
นี่นะคิดดีแล้วเดี๋ยวเอาเอาทำทางนี้ต่อคิวมาต่อคิวมาพร้อมแล้วมาเลย
ต่อยโค้ชกี่หมัด
ไม่โดนฮะ
ต่อยโค้ชกี่หมัด
คนละหมัดเข้าแถวใหม่เข้าแถวใหม่
ขอ ขอแบบเบาเบาแล้วก็ปัง
อ่ะแล้วแล้วมันจะแล้วมันจะจบยังไง
เออได้
เดี๋ยววางแผนวางแผน
โอเคโอเคมานี่
โอ้โหมีวางแผนด้วยเฮ้ย
วางแผนวางแผนวางแผน
มานี่
เติ้ลมานี่เติ้ล
เอาละโอ้โห
คือเราจะไม่ทิ้งจังหวะให้หายใจ
กะเอาตาย กะเอาตาย
เราจะไม่ทิ้งเลยพอพี่เน็ตปล่อยปั๊บผมตามปุ๊บพี่ยงตามป้องเลี้ยง
แรงมือไม่เหลือเลย
อ่าหายใจไม่ได้
หมุนเร็วเลยหายใจไม่ทันโอเคไหมไม่ถึงนาที
อ๋อ ได้
มา
อะไรนะได้ยินแว่วๆมาไม่ถึงหนึ่งนาที
พี่ยังไม่ถึงนาทีแน่วันเนี้ย
อ่าโอเคจัดไปกลางเวทีเลยมา
ปึ๊บพี่ยงตามปุ๊บอยู่ตรงนี้เลยโอเคได้
ได้พี่ยกกลาง
มา
โอเคไหม
พร้อม
มา
อ่า
หนึ่งสองสาม
ได้ อ่าได้โอเคนะ
ผมสองใช่ไหม
ผมถามพี่พี่พี่ผมสองพี่ถาม
โอเค
จริงๆอยากให้เรียงคิวเข้ามาต่อยนะ
กันเนี่ยเรียงคิว
อันนี้คิว
ไอ้นี่
แต่เขาแค่วางแผนมา
อ๋อเหรอเอา
โอเคนะ
ทุกคนมันเห่าคุณจะคุณ
อ่า
อ่า
จะตั้งกติกาด้วยเหรอ
อ่า
มาลองดู
เอายัง
โอเคพร้อม
มา เออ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  เออเออ เออ แรงๆหน่อยเออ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  เออสูงไปสูงไป เออ เออ เออเฮ้ยตามไป มั่ว มา
ไปเลยไปเลยเลยนะ
มาเออเออ เออ เออเก้าโอ้ยพอละ อยู่คนหนึ่งสูงคนหนึ่งต่ำคนหนึ่งกลาง
อ่ะอ่ะเรียงคิวตามที่เขาขอ
เรียงเดียวแรงจ้ะ
มา
โอเค
มา
ครับ
เออ
เออ
เออ เออเออ พอละ อู้เจ็บอันนี้เจ็บจริงของของน้องไม่เน็ตต่อยเจ็บเข้าเข้าบริเวณนี้ต่อยเจ็บอยู่โอ้โห
เอา พี่ไม่ถึงแปดนาทีเลยนะ มันตั้งโฆษณาไม่ได้นะ
โอ้
อีกสักหน่อยไหม
เอามา มา
ได้
เออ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  เออเออเออโอเคต่อยแล้ว ต้องบอกว่าสามคนนี้คนที่ต่อยเจ็บสุดลองทายนะครับ เอฟ ซี ว่าใคร ใครต่อยเจ็บสุด
ให้ใคร ใครเบอร์หนึ่ง
อ่าลองรู้ตัวไหมใครต่อยเจ็บสุดลองหายกมือขึ้นใครต่อยเจ็บสุด
ดู ไม่ผมว่าไม่ใช่แรงสุดแต่ผมคิดว่าผม
โฟกัส
เพราะว่ามันอยู่ข้างบนตรงริมฝีปาก
เออ โค้ช
มันจะจุกผมผมเอาให้สูง
เออ เออน้องไม่เนี่ยต่อยเข้าโฟกัสบริเวณเนี้ยจุกอยู่แต่คนอื่นลงตรงเนี้ยเฉยๆเออเพราะนั้นผมให้คะแนนของน้องไม่เนี่ยจะต่อยต่อยเรียกว่าต่อยถึงใต้ได้หรือว่า
อ่า
ทุกจุดแต่อาจจะไม่ใช่แรงสุด
ต่อย
เขาต่อยสูงฝั่งเป็นไฮโลเลย
เออ อันตรายก็โอเคประมาณนี้วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่ออกมาบ้าหน่อย
คนเดียวที่เร็วมาก
เออ เอาเป็นคลิป short แล้วกันถ้าเกิดจะเอาคลิปยาวๆต้องใส่จะตายจะมีน้อยคน
อันนี้กี่นาทีเนี่ยกี่นาทีเนี่ย
กินอะไรได้อยู่น่ะ
สองนาทีได้ไหม
สี่นาทีกว่า
โอ้ได้อยู่เออ
โอเคไม่ขายที่หน้าแต่ว่า
เอาไม่ไม่ ครั้งหน้าโดนแล้วเรามาดูข้างๆแล้วกันว่า
เฮ้ยข้างๆคงไม่มีใครรับไหวหรอก
ได้
ได้เหรอ
เพราะอันนี้อันนี้เรียกว่า oblique ใช่ไหม
ครับ
เรามาดูว่า oblique ของนักกล้ามมันมันทนได้ไหมแต่เราจะใช้มือที่ไม่ถนัด
อ๋อ
ต่อยไม่ต้องแรง
ผมถนัดขวาแต่ผมต่อยสาย
อ่าลองดู
ต่อยเคาะเคาะเบาๆไปเรื่อย
ได้ ช่วยช่วยให้มันถึงแปดนาทีให้ได้
เออ มันคือการซ้อมเฮ้ยพอแล้ว
จะได้มีโฆษณาขึ้น
พอแล้ว
แฟนคลับอยากจะสนับสนุน
พอแล้ว
ๆอ่า
มือไม่ถนัดมือไม่ถนัด
พอแล้ว ฝากฝังนวมเจ้าว่าคิด
นักกล้ามซ้ำออยไม่ได้อ่า มือไม่ถนัด
มา
โอเค
พี่อยู่ฝั่งนู้นผมอยู่ฝั่งนี้คนละข้าง
มา
ผมให้ผมให้ผมให้พี่เนทกับโค้ชนายแล้วกัน
ซ้ายขวา
เพราะผมจะต่อยฝั่ง
นะ
อ่า
นี้
อ่า
ผมว่าต่อยฝั่งนี้
ใช่
อ่า
เราต้องสลับอ่าเริ่มเบาก่อน
กูตาย อืมอืมตายอยู่ตายอยู่อืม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 อ่าไอ้ไอ้ไอ้
เพิ่มแรงขึ้น เอาไหม
ไอ้ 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 ไอ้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  ไอ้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 พอแล้วปิดเทปเลยฮะ
คลิปแล้ว
โอ้
เป็นเคสเป็นเคสเป็นเคส
กูกูทะลุแน่เลยเฮีย
เฮ้ยจะปิดคลิปไง
พอแล้ว
จะวิ่งจะกระโดดเตะ
เอางั้นเลยเหรอ
อ่ะ
ไม่เอาเลย
พี่ตรงนี้ก็ได้ผม
พอแล้ว
หนึ่งสอง
ร่วมแผลที่ใครที่มันนะ
ไหนอะ
มา
ระวังตกนะระวังตกนะ
มา
ตรงมุมดีกว่าตรงมุมดีกว่า
โคตรไร พอแล้ว ก็วันนี้ประมาณนี้ผมต้องบอกว่าเออสำหรับนักกล้ามกับนักมวยต่อยอ่ะทักษะการต่อยเนี่ยมันไม่ได้ใช้แต่ power อย่างเดียวครับก็ถือว่านักมวยมีอาวุธที่ร้ายแรงแล้วก็ประมาทไม่ได้แล้วกันครับ โอเควันนี้เสียงไม่มีละอดหลับอดนอนมาก็ประมาณนี้ครับขอขอบคุณช่องน้อง mymatenate แล้วก็ช่อง Coach nay แล้วก็ช่องเออเฮียยงมาอย่างมากครับเออขอขอเชิญมาร่วมปิดคลิปอีกทีนะครับ แล้วก็ขอบอกฝากอะไรไว้กับศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้กับน้องๆด้วยครับ
ใช่
ใช่ครับ
ถ้าเกิดจะไปเล่นแบบเนี้ยควรมีคนที่เป็นมวยอยู่ด้วย
อ่าฮะ ครับผมคนที่ต่อยเป็น
ใช่ถ้าเกิดคนที่ต่อยไม่เป็นเขาจะต่อยมีสิทธิ์
อันตราย
อันตรายใช่อันตราย
จูซี่โครงหักได้
ขนาด
ใช่
ต้องบอกว่าท้องผมเนี่ยซ้อมแบบไม่ธรรมดานะครับจริงๆแล้วผมให้คนเนี่ยเตะท้องเลยทีเดียว
ใช่
เอาจริงเปล่า
หลาย จริง
จริงวะ
โอ้ มันเหนื่อยแล้ว
เอาแล้ว
อ้ายยอมแล้ว เอามาเลย
เฮ้ยถ้าปิดคลิปกระโดดเตะ
สาธุขอบคุณครับวันนี้ไม่เอาแต้มแม่วันนี้เอาหา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียยก เฮียยกจะฆ่าสวัสดีครับทุกคนขอฝากไว้สำหรับคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผม